Hello students, how are you today? Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับภาษาอังกฤษใน อี พี ที่ ห้า เรายังอยู่กันบทที่ สอง นะคะ ทีนี้บทที่ สอง วันนี้ครูจะพามาเรียนเกี่ยวกับ telling the time นะคะ telling the time ก็คือการบอกเวลา ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามว่าเออเธอตอนนี้เวลาเป็นกี่โมงแล้ว ตอนนี้เวลากี่นาทีแล้วนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ คุณครูจะพาไปเรียนเกี่ยวกับการบอกเวลาที่มีไม่มีนาทีกับมีนาทีนะคะ ไปดูกันเลย แบบแรกนะคะ คือสมมุติว่าเวลาที่คุณครูให้มาเนี่ย เป็นเวลาที่ไม่มีนาทีนะคะอ่ะเวลาเวลาเราดูเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ เราจะต้องดูเข็มสั้นก่อนใช่ไหมคะ อันดับแรกเราต้องดูเข็มสั้น อ่านักเรียนดูอันนี้นะคะ อ่าถ้าอันนี้เข็มสั้นชี้เลขสามใช่ไหมคะ เข็มยาวนะคะ ชี้เลขสิบสอง หมายความว่ามันคืออ่าบ่ายสามโมงตรงนะคะ ไม่มีนาทีก็จะเป็น three o'clock นะคะ อันนี้ชี้เลขแปดใช่ไหมคะ ก็เป็น eight o'clock นะคะ นี้ชี้เลขเจ็ดนะคะ ก็เป็น seven o'clock นะคะ อันนี้ six o'clock ต่อไป four o'clock eleven o'clock อ่า อันนี้ก็คือการอบอกเวลาที่ไม่มีนาทีนะคะ คือเข็มยาวนั้นชี้เลข สิบสอง พอดีนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนในการบอกว่าถ้าประโยคถามว่า What time is it? What time is it ก็คือตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ What time is it? นักเรียนก็ดูที่หน้าปัดนาฬิกาตรงนี้นะคะอ่าเข็มสั้นใช่ไหมคะ เราดูเข็มสั้นเป็นเข็มแรก เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง นั่นหมายความว่า it's one o'clock มันตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ มันเป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาตรง หรือบ่ายหนึ่ง บ่ายโมงตรง อย่างนี้นะคะอ่ะต่อไป ดูตัวอย่างอีกนะคะ What time is it? What time is it? นะคะ What time is it ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เขาให้เข็มสั้นมาชี้เลขที่มาชี้เลขสามใช่ไหมคะ แล้วเข็มยาวชี้เลขสิบสอง ก็อ่านว่า it's three o'clock อ่า อ่า What time is it? อ่า เข็มสั้นชี้เลขสี่นะคะ เข็มยาวนะคะ ชี้เลขสิบสอง แสดงว่าไม่มีนาทีนะคะ ก็คือสี่โมงตรง อ่านว่า it's four o'clock. It's four o'clock นะคะ อ่า อันนี้ชี้เลขเก้า What time is it? What time is it? It's nine o'clock. It's nine o'clock. อ่ะทีนี้คุณครูจะพามาเรียนเกี่ยวกับมีนาทีบ้างนะคะ มีนาที แล้วทีนี้การอ่านนาทีจะอ่านว่าอย่างไรนะคะอ่ะคุณครูจะพามาอ่านทีละห้านะคะ ทีละห้า ถ้าเข็มยาวนะคะ เข็มยาวเราจะอ่านนาทีใช่ไหมคะ เข็มยาวชี้เลขหนึ่งเท่ากับห้านาทีนะคะ ก็คือ five นะคะ เข็มยาวชี้เลขสองเท่ากับสิบนาทีก็คือ ten อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น fifteen สิบห้านาที ตรงนี้ก็เป็น twenty ยี่สิบนาที ตรงนี้ก็เป็น twenty-five ยี่สิบห้านาที thirty สามสิบนาที thirty-five สามสิบห้านาที forty สี่สิบนาที forty-five สี่สิบห้านาที ต่อไป อันนี้นะคะเป็น fifty ห้าสิบนาที อันนี้ก็เป็น fifty-five ห้าสิบห้านาทีนะคะอ่ะทีนี้อันนี้ก็คือเข็มยาวเราจะบอกนาทีใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนมาดูการบอกเวลาที่มีมีชั่วโมงแล้วก็มีนาทีมา มันจะเขียนอย่างไรนะคะอ่ะอันนี้นะคะนักเรียนดูเขาถามว่า what time is it? What time is it? ตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ กี่โมงแล้วนะอ่าจากที่ดูหน้าปัดนาฬิกาตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็น สิบนาฬิกาห้านาทีนะคะ วิธีการเขียนก็คือเราจะดูเข็มสั้นก่อนใช่ไหมคะ อันดับที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยเข็มยาวอ่ะก็นักเรียนก็ต้องเขียนว่า it's ตรงนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยเข็มสั้น เข็มสั้นชี้เลขสิบก็เป็น ten นะคะ ten ตามด้วยนาที นาทีตรงนี้ห้านาทีก็เป็น five วิธีการอ่านก็คือ it's ten five นะคะ อันนี้หกโมงสามสิบนาทีนะคะ วิธีการอ่านก็คือตามด้วย it's ขึ้นต้นด้วย it's นะคะ it's ตามด้วยเข็มสั้น เข็มสั้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ผ่านเลขหกมาก็คือหกโมงถูกไหมคะ six ตามด้วยเข็มยาว เข็มยาวชี้เลขหกก็คือมีนาทีเท่ากับสามสิบนาทีก็เป็น thirty อ่านรวมกันก็เป็น it's six thirty หกโมงสามสิบนาที อ่าต่อไป อ่า อันนี้นะคะ What time is it? อ่า It's three forty-five. It's one fifteen. What time is it? It's five twenty. It's two fifty. What time is it? It's seven twenty-five. It's nine forty. What time is it? It's eight ten. It's four fifty-five. อ่าคุณครูพานักเรียนสอนอ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองมาฝึกทำนะคะ การเขียนนาฬิกานะคะ ใส่เข็มนาฬิกาแล้วก็บอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในหน้าที่ สิบแปด นะคะ มันจะมี สอง ตอนนะคะ นักเรียน ตอนที่ หนึ่ง ก็คือตอน A นะคะ ข้างบน อันนี้เขาจะให้ นักเรียนเติมเข็มนาฬิกาลงไปนะคะ หมายความว่า เขาให้ตัวหนังสือนักเรียนมาแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงกี่โมง กี่นาทีกี่นาทีนะคะ นักเรียนก็ต้องใส่เข็มให้ถูกนะคะ โดยเข็มแรกเป็นเข็มสั้นใช่ไหมคะ ให้ดูเลขตัวหน้า แล้วเข็มยาวเป็นบอกเป็นการบอกนาทีนะคะ ก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ส่วน part B ข้างล่างใช่ไหมคะ เขาจะให้ตัวเลขนักเรียนมานะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนนะคะ เขียนตามออย่างเช่นข้อที่สองใช่ไหมคะ เขาให้มา สองนาฬิกาตรงใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เป็น it's two o'clock อย่างนี้นะคะ อ่าวันนี้นะคะก็ คุณครูก็สอนเกี่ยวกับการบอกเวลาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเนาะให้กลับไปดูต้นคลิปนะคะสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วนะคะ That's all for today ค่ะ See you next day. See you next time. See you next week นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ